โอ้ยเอียวสุดตัวเลย บังอีกแล้วอ่ะ บังอ่ะ สวัสดีครับ ใส่ชุดที่ไปคันปากแน่เลยคนนี้
ตอนกูขึ้นเวทีไม่เห็นกรี๊ดกร๊าดอย่างนี้เลย
สวัสดีครับ ว้าย น่ารักจังเลย ดูดิธรรมะธรรมโม ไหว้พระด้วย
ถ่ายรูปกันใหญ่กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ พวกเขาก็มีจิตใจนะบนเวทีนี้ เอามาชูป้ายสิงโตเยาะเย้ยกูอีกนี่
มันไม่มีกล้องอะ
เอาเอาเอาใจถ่ายไปก่อน เออ
ไกลอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ทันที่จะบอกว่าหกโมงเมื่อกี้จะถอยกล้องยังทันเลย
เอ้า ไม่ใส่ก็ได้แหมเดี๋ยวคืนนี้ไงไฟอะไรไง
ไม่เอา
ถ้าไม่แจ่มนะจะตี
จับละ
บ๊ายบายครับ
มีห้าหมื่นให้เต็มที่เลยสองหมื่น ถ่ายเวทีหน่อยไงกลัวเขาจริงๆก็ถ่ายรองแสง ไม่ได้กดหรอก
คนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เดินมาเมื่อกี้ไง
มันซูมไม่ได้เลยมันเนี่ย ซูมแล้วกี่เท่าเองรอบนู้นนะสองสองร้อย
อืม
เอาแล้วกล้องกล้องพี่แอนนี่ของของกล้อง
โอ้ยปวดคอแล้วป่ะเนี่ย เออ อืม